นี้ดีที่สุด แล้วก็เป็นกุญแจดอกสำคัญที่จะเกี่ยวข้องกับชีวิตของทุกคนด้วย และเราก็อยู่ในระบบที่เรียกว่าเป็นแพลตฟอร์ม ที่สร้างให้ตัวเองเนี่ยได้มีความเจริญก้าวหน้าใน โลกยุคต่อไปในอนาคตนะครับ สำหรับวันนี้ใครที่มีคำถามเนี่ยสามารถเปิดคำถามได้ตลอดเวลานะฮะผมจะใช้เวลาไม่มาก เพราะว่ามันจะมีภารกิจอื่นนะครับ ผมขอเอาเวลาส่วนนี้นะครับมาบอกกับทุกคน จากการที่ผมได้เริ่มต้นปูพื้นฐานมาจาก ไม่ค่อยรู้อะไรนะครับแต่สิ่งที่เราจะต้องมีในวันนี้ถามตัวเองว่าคุณจะเป็นผู้นำจริงหรือไม่ คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองหรือไม่ว่าคุณเนี่ยจะเป็นผู้นำหรือไม่อันนี้คือเป็นจุดสำคัญนะครับที่จะทำให้ตัวเองเปลี่ยนแปลง เพราะว่าจากความสำเร็จที่ผ่านมาเนี่ย มันบอกพฤติกรรมและนิสัยตัวเองนะครับเราจะปลูกฝังตัวเองก่อนว่าให้กล้าเป็นผู้นำให้กล้าแสดง ให้เห็นความชัดเจนของตัวเองนะครับอันนี้คือการเริ่มต้นแล้วก็เชื่อมันก่อน ว่าเราเนี่ยจะทำสิ่งนั้นได้นะครับซึ่งเป็นความสำคัญมากๆนะครับในการปูพื้นฐานในการสร้างธุรกิจของตัวเองนะครับ เราเนี่ย นะฮะ อยากจะสร้างบ้านอยู่แบบสบายใจ นะครับแล้วก็อยากจะอยู่แบบยาวนานด้วย นะฮะเพราะฉะนั้นพื้นฐานในการสร้างธุรกิจของตัวเองเนี่ยมันก็จะต้องเป็นโอกาสที่ดี จะไม่ล้มไม่เลิกไม่พังทลายออกมานะครับ วันนี้นะครับ เราก็เหมือนปลูกต้นไม้แล้วก็ ยังปลูกอยู่แล้วก็ยังไม่ให้ผลผลิต นะครับเพราะว่าเรา ยังไม่ดู ทำนุบำรุงหรือว่าดูแลมันอย่างดี นะให้มันอยู่ใน รู้สึกว่าให้มันอยู่ในการดูแลของเราเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปเก็บเกี่ยวกันในโอกาสต่อไปนั่นเองนะครับวันนี้ผมเล่ามาจากประสบการณ์ล้วนๆจากความสำเร็จหลายๆอย่างที่ผ่านมาทุกอย่างมันระหว่างทางมันมีความล้มเหลวไม่ใช่น้อยนะฮะถ้าเปรียบเทียบกับการโดนเฆี่ยนโดนตีเนี่ยก็ถือว่าแผลเนี่ยอาจจะนับไม่ถ้วนก็ได้นะครับแต่เราไม่เล่าให้ใครฟังเท่านั้นเองนะครับธุรกิจ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีหลายแบบมากๆนะครับและความสำเร็จก็จะเป็นจุดเดียวกันแต่การ กระทำหรือว่าวิธีการนั้นจะแตกต่างกันไปวันนี้ผมก็จะมาพูดโดยรวมในกุญแจสำคัญดอกนี้ในความสำเร็จต่างๆที่ทุกคนรอฟังอยู่เนี่ย ผมก็จะทุ่มเทนะครับในตรงนี้ให้มากแล้วก็จะให้ความง่ายดายกับหลายๆคนนะครับที่ถือกุญแจดอกนี้ไว้แล้วก็จะประสบความสำเร็จแบบหลายเท่าเลยนะครับพูดง่ายๆว่า
จอดที่ปลอดภัย จอดที่ปลอดภัยนะ คือภาคเหนือเขาไปจอดกลางเต็นท์
ทุกวันนี้มันอาจจะขาดอะไรไปแต่ว่าเฮ้ย
จอดกลางเต็นท์
มันพูดไม่ออกอ่ะมันไม่รู้ว่าอะไรอ่ะมันคืออะไรที่ เราขาดไปอ่ะตรงนี้นะครับ มันคือสิ่งที่เราอาจจะยังไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้น ผมก็เลยมาปูพื้นฐานในเรื่องของ ส่วนตัวเองนะครับว่าการเริ่มต้นเนี่ยต้องมีความเชื่อในความเป็นผู้นำก่อนเพราะเราทุกคนเนี่ยจะต้องเป็น CEO ทุกคน
น้ำก็มีน้ำ
นะจะต้องฝึกให้เป็นผู้นำทุกคนนะครับแล้วก็ ทำให้เราเนี่ย เริ่มต้นได้ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นความเชื่อที่เราจะประสบความสำเร็จเนี่ยมันต้องมีมากและความรับผิดชอบต้องสูงมากๆนะครับ
รถบรรทุกน้ำ
แล้วก็ความอ่อนแอเราก็ไม่เล่าให้ใครฟังนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการทำการตลาดตอนนี้คือการทำการตลาดออนไลน์นะครับการทำการตลาดออนไลน์เนี่ยคือเป็นการทำการตลาดที่ดีที่สุดนะฮะ เป็นการทำการตลาดแบบ inbound marketing นะฮะคือการทำการตลาดแบบดึงดูด มันจะเป็นการดึงดูดนะครับหลายๆอย่าง นะครับที่จะมาหาเรา โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปง้อนะฮะถ้าเราโทรไปหรือว่าง้อเนี่ยเราจะอยู่ใต้อำนาจของสิ่งนั้นทันทีเพราะฉะนั้น เราต้องมีโอกาสที่จะตัดสิ่งนั้นได้ตลอดเวลานะครับอันนี้ให้เราคิดไว้ว่าเราต้องเด็ดขาดในส่วนความเชื่อของการเป็นผู้นำนะครับแล้วการดึงดูดเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับการทำการตลาด
ครับ
แบบออนไลน์นะครับ
มาเลยไหม มากับ
เพราะว่าการใช้วิธีเก่าในการโทรหาหรือว่าใช้อีเมลในการอยากจะผลิตลูกค้าขึ้นมาเนี่ยโดยการที่เราทุ่มเท พลังทั้งหมดเนี่ยให้โทรไปหาลูกค้าเราก็ทำดีที่สุดแล้วนะ เราทุ่มเทมากที่สุดและโทรไปหาอะไรไปหา ทำไมนะครับ การต่อรองอันนั้นเราถึงเสียเปรียบมากๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมจะมายกตัวอย่างนะฮะเช่นคนคนหนึ่งนะครับที่ มีความสามารถ เช่น graphic design ก็ได้นะครับดีไซเนอร์อะไรเงี้ยนะครับเขาก็อาจจะเขียน content ว่า ผมจะมาแบ่งปันในเรื่องของการสอนเบื้องต้น นะครับในงาน เบื้องต้นในงานนี้ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยเกิดไอเดียแล้วก็เอาไปปรับใช้ในของตัวเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะโทรมาถาม หรือว่าสิ่งต่างๆที่เรา ออกไปเนี่ยเขาก็จะถามว่าเราทำอะไรยังไงแบบไหน อันนี้คือการทำการตลาดแบบinbound marketing นะครับแล้วก็การทำการตลาดออนไลน์ที่เรียกได้ว่าปังที่สุดในยุคนี้และในตำราก็ไม่มีด้วยนะครับ นะฮะส่วนใหญ่แล้วนะครับเขาก็จะทำการตลาดแบบนี้กันเพื่อที่จะให้ประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับ กุญแจดอกนี้สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่ามันจะใช้จิตวิทยา 100% นะครับถ้าเราไม่มีจิตวิทยาเนี่ยเราทำอะไรที่แบบ ตรงไปตรงมานะครับ เช่นนะครับเราปลูกฝัง ถูกปลูกฝังมาในทัศนคติ นะครับ ปิดไมค์แล้วเนาะโอเคนะครับขอบคุณมากนะครับเราปลูกฝังในทัศนคตินะครับที่เชื่อว่าสินค้าดี สินค้าดีโอเคนะครับแผนธุรกิจสินค้าก็ดีนะนี่คือโอเคในการปลูกฝังในทัศนคติ แต่ถามว่า นะครับสินค้าดีและแผนธุรกิจที่ดีเนี่ยเขาขายตัวเองไม่ได้คนที่ขายก็คือเราขาย ตัวเราเนี่ยเป็นคนขายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมันอยู่ที่เรา ว่าเราจะทำให้ตัวเองเนี่ย นะฮะเป็นความต้องการของลูกค้ายังไง เพราะว่าทุกคนก็ต่างมีธุรกิจเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะครับบางครั้งก็ เป็นคู่แข่งขายของเหมือนกันด้วยแต่ทำไมลูกค้าถึงเลือกเรา นั่นก็แปลว่า นะครับสิ่งนั้นเนี่ยไม่ได้สำคัญที่สินค้า นะครับเคล็ดลับก็คือสำคัญที่ตัวเราเองนะการนำ สิ่งดีๆนะครับไปสู่ตลาด นะครับโดยการจัด โปรโมชั่นหรือว่าโปรเจกต์ต่างๆหรือว่าการให้ความสำคัญของลูกค้าก็คือ การบอกกล่าวผ่านสื่อนะครับหรือว่าตัวเราในการบริการนั่นคือตัวเราในการขายนะครับแต่ พอลูกค้าประทับใจในก้าวแรกของเราแล้วเนี่ยสิ่งต่างๆที่ตามมานะฮะสินค้าเราดีอยู่แล้ว ทุกอย่างดีหมดนะครับ นะฮะทุกอย่างดีหมดอยู่แล้วนั่นก็หมายความว่าลูกค้าก็จะอยู่ไปกับเราแบบนานๆนั่นเองนะครับนี่นะฮะก็คือความหมายของการทำการตลาดในรูปแบบที่เราจะต้องสร้างความสัมพันธ์ 100% แล้วก็ใช้จิตวิทยา 100% สามารถขึ้นได้ลงได้ตัดได้ นะครับทิ้งได้แล้วก็เพิ่มได้ ลดได้นั่นเองนะครับทุกอย่างนะครับมันจะเป็น เรื่องของ การใช้นะครับทักษะนิดนึงนะครับ ความสำเร็จเนี่ยนะครับ หลายๆอย่างนะครับ ที่เรามีอัตราความล้มเหลวในธุรกิจนะฮะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมันเกิดจากความอะไรครับความท้อแท้ ความเหนื่อยล้า แล้วก็หมดกำลังใจนะครับไม่อยากจะทำแล้วนะครับไม่อยากจะเห็นคนรักในสิ่งที่กดดันความรู้สึกนะครับ นะเขาก็มากดดันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ มีคำถามเกิดขึ้นมาว่าเอ้ยทำไมเราทุ่มเททุกอย่างทุ่มเทการเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำอย่างมากมายเลยและทำไมนะฮะ เขาบางคนเขาไม่ได้พยายามทำอะไรเลยแต่ว่าเขามีทัศนคติดีเขามีความคิดที่ดี โอกาสของเขาก็มีมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราต้องเปิดสมองให้กว้างนะครับแล้วก็เรียนรู้ให้กว้างมากกว่าเดิมที่เราเจออยู่ในวงแคบ ฉะนั้นโลกต่างๆมันพัฒนาไปตามโลกนะฮะตามโลกต่างๆคือเหมือนกับว่า พรุ่งนี้ก็หมุนไปอีกแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็หมุนไปอีกแล้วเพราะฉะนั้น ในระบบของแพลตฟอร์มต่างๆเราต้องเข้าไปทุกระบบในการเรียนรู้เราต้องกดเข้าไป ถึงแม้ไม่เกี่ยวกับเรานะครับแต่เราต้องเข้าไปเพื่อเสาะหาความรู้แล้วก็เอามาปฏิบัติต่อ นะครับในความสำคัญให้เกิดเป็นผลของตัวเองมากมายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับเราเคยเอ่ยปากนะครับชวนใคร นะครับที่ เอาง่ายๆว่าเป็นธุรกิจที่บอกว่าประหยัดก็แผนธุรกิจเขาประหยัดจริงๆอ่ะ นี่อันนี้คือจุดสังเกตนะฮะแผนธุรกิจของเราก็ดีหมดประหยัดแล้วก็สามารถสร้างเงินล้านให้กับเราได้ด้วยเนี่ยถ้าคนเข้าใจโมเดลธุรกิจนี้เนี่ยนะฮะ แต่ว่าทำไมเขาถึงปฏิเสธ ทำไมเขาถึง ทำไมเราถึงรู้สึกว่าเราขายไม่ได้เลยเราคุยกับคนเนี่ย นะ เป็นสิบเป็นร้อยนะครับแต่ว่าการพูดคุยของเราเนี่ยมันเหมือนเป็นการแตกหักมากกว่านะครับจึงเกิดความล้มเหลวในธุรกิจต่างๆทุกธุรกิจนะครับมันก็อาจจะรับไม่ไหวนะครับ มันอาจจะรับไม่ไหวใน
โค้ชครับที่บ้านผมฝนตกนะครับ
ทุกสิ่งนะครับ
ขอตัวก่อนนะครับโค้ชครับฝนตกครับ
โอเคครับเชิญครับผม
ครับ
นะฮะตอนนี้นะครับก็หลายคนนะครับที่ประสบความสำเร็จแล้วก็คว้ารางวัลไปได้แล้วก็ทำสิ่งต่างๆมากมายก็นะฮะประสบการณ์ก็มากพอสมควรแล้วก็มีอะไรที่ หลายอย่างนะครับที่เราควรที่จะรู้ด้วยนะครับในจุดสำคัญนะครับสาเหตุนะครับว่าในวงการธุรกิจเนี้ยนะครับ ก็จะมีปลูกฝังในเรื่องนึงนะครับที่เป็นที่เรียกได้ว่าบอกว่าสินค้าดีที่สุดนะครับแล้วก็แผนการตลาดก็ดีที่สุดด้วยแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นส่วนประกอบสำหรับเราที่จะเอาไปให้คนได้รับรู้แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่คนอยากจะซื้อ ก็คือตัวเรา นะครับซื้อตัวเราก่อน นะฮะอันนี้คือจุดสำคัญว่าจะทำยังไงให้ตัวเราเนี่ยเป็นจุดขายนะฮะอย่างพี่วสวัสดิ์นะฮะหรือพี่จัมโบ้เป็นจุดขายที่ดีเพราะว่าท่านเป็นผู้ที่เป็นผู้นำนะฮะแล้วก็เป็นไอดอลด้วยสำหรับทุกคนนะฮะไม่กี่ปีก็คว้าเงินไป14ล้าน21ล้านอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ผมก็เป็นคนที่โทรปรึกษาตลอดเวลาเอาความรู้อันนี้คือไอดอลที่เขาเกิดขึ้นมาแบบธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็มาพูดรวมกันไปเลยว่าการทำการตลาดออนไลน์เนี่ยมันจะสร้างให้เราเนี่ยมีความสมบูรณ์ที่สุด ทั้งที่เราเนี่ย ไม่ได้เกิดจากตรงนั้นก็ตามแต่การที่เราเรียนรู้ในการขายนะครับก็มาประยุกต์ใช้ ใครที่ 99% เลยที่จะมาดำเนินธุรกิจอาจจะเป็นข้าราชการนะครับอาจจะเป็นนายตำรวจอาจจะเป็น ผู้ที่มี คุณสมบัติมากมายอาจจะเป็นด็อกเตอร์นะครับ ทั้งหลายทุกคนเลยนะครับที่อยู่ในห้องนี้นะแต่ว่าก็จะทำในทิศทางเดียวกันก็คือการสร้างตัวเองนะครับ ทุกคนก็จะมีความสามารถอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็คือเคล็ดลับในการสร้างตัวเองนะครับให้มีความสำคัญขึ้นมานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็สินค้าก็คือตัวเรานะครับ เริ่มต้นจากว่าเราตัดสินใจนะครับในเรื่องของความเป็นผู้นำเสร็จแล้วนะครับก็มาทำให้ตัวเองนั้นมีคุณค่าแล้วก็เป็นตัวเราเองนะครับ นะฮะสินค้าไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นแต่ว่าส่วนตรงนั้นมันเป็นส่วนประกอบ ที่จะเอามาเรียนรู้สำหรับเรานั่นเองนะครับ นะฮะเรานึกถึงตัวเราให้มากที่สุดว่าเราอยากจะซื้ออะไรสักหนึ่งอย่าง อยากจะได้กระเป๋าสักหนึ่งใบนะครับมันต้องเป็นความชื่นชอบ แพงเท่าไหร่ก็เอา นะแพงเท่าไหร่ก็เอาอย่างเช่นผมบอกว่าเอาวันนี้ผมอยากจะขายรองเท้านะฮะที่เป็นของจีนโนเนมสักคู่หนึ่งแต่ว่าบังเอิญว่าเบื้องหลังเนี่ยทำอยู่ในบริษัทเดียวกับ Adidas นะฮะเป็น ผู้ที่พัฒนาระบบของ Adidas ด้วยและเป็นผู้ที่ออกแบบออกมาอย่างสวยเลยนะครับขายราคาก็แค่1,000 เดียว แต่ Adidas เนี่ยขายในราคาอยู่ที่ 7,000 กว่านะครับ นะ 7,000 กว่าแล้วเราก็ยังบอกแล้วว่าอันนี้คนที่สร้างเนี่ยก็คือ Adidas เองแต่เขาเอามาจำหน่ายอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับแต่ Adidas ไม่ต้องพูดอะไรเลยฮะออกมาปุ๊บ เอาไหมนะครับ เอา Adidas ครับทั้งที่เบื้องหลังก็มาจากที่เดียวกันอันนี้วัดให้เห็นผลว่าการที่ทำให้ตัวเองนั้นนะมีราคาขึ้นมาเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากนะครับในจุดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ใช้จิตวิทยานะครับสร้างความสัมพันธ์ให้กับผู้คนแล้วก็เอาชนะใจคนให้ได้ นะครับไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่แล้วจะไม่คุยเลยนะครับว่าเราทำอะไรแบบไหนยังไงขายอะไรแบบไหนส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยเคยพูดเคยคุยนะครับแต่ปัจจุบันไม่ต้องคุยเลย ก็มาเองก็คุยกันแบบพี่น้องมากินข้าวกินปลาอะไรอ้าวอยากทำอะไรก็ทำ นี่คือแบบสบายๆมากๆนะครับเราก็จะไม่ซีเรียสจะไม่เครียดนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับก็ให้ทุกคนตัดสินใจเลยนะครับแล้วก็ทุกคนที่เข้ามาในห้องนี้ถือว่าลงทะเบียนมานะฮะ 16,000 กับ83 บาททั้งหมดเลยแล้วกันนะฮะทั้ง71คนเนี่ยนะครับใครที่ยังไม่ลงทะเบียนก็รีบลงทะเบียนเลยเพราะว่าจะมีครูบาอาจารย์ดีๆเนี่ยมาสอนด้วยและเราก็จะได้ลดค่ามือถือจะได้อะไรทุกอย่างมากมายนะครับ ในการเรียนรู้นะครับและใครที่เรียนรู้ก็เรียนรู้ไปฟรีไปตลอดชีวิตเรียนรู้ในเรื่องของ ความร่ำรวยนะครับนะฮะ ต่อมานะครับ ในบทเรียนต่อมานะครับ หลังจากที่เรารู้แล้วล่ะ ว่าการทำการตลาดจริงๆเนี่ยเน้นย้ำในส่วนตัวเรา นะครับส่วนประกอบก็คือแผนธุรกิจและ นะฮะแผนธุรกิจและสินค้าหรือว่าในความเชื่อมั่น ครับแต่ส่วนใหญ่จะไปโฟกัสว่าเราต้องไปขายสินค้าแต่มันไม่ใช่ในการขายสินค้านะครับตรงนี้เราก็มาปรับความเข้าใจอีกที นะครับส่วนที่เราจะโฟกัสต่อไปนะครับ การโฟกัสต่อไปนะครับเราก็ควรโฟกัสแล้วก็ทุ่มเท ไปที่พลังทั้งหมดนะครับลงมือทำไม่ต้องสนใจว่ากลางวันหรือกลางคืนนะครับในช่วงแรกเนี่ย อย่าไปสนใจคำว่ากลางวันและกลางคืนอย่าไปมีเงื่อนไขในความสำเร็จทุกอย่าง ถ้าเรามีเงื่อนไขเมื่อไหร่ สมองมันก็จะโปรแกรมให้เราเนี่ย หาวิธีหยุด หาวิธีพักแต่มันกลับกลายเป็นสิ่งที่ตรงข้ามก็คือ มันก็ไม่ได้ค้นหาในความสำเร็จนั้นนั่นเองนะครับการทำการตลาดที่ดีนะครับก็ต้องทุ่มเทไปในเรื่องของการศึกษาบางทีเนี่ย เราศึกษาเนี่ยบางทีมันจะมีคอร์ส ที่เรียนแบบ 1,000 2,000ถึงหลักหมื่น ถึงหลักแสนก็มีนะครับถ้าเรามีเงินเรียนไปเลยครับไม่เสียหายนะในความรู้ที่อยู่ภายนอกนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยนะได้ หาความรู้ได้นะครับเพราะว่าความรู้ทุกอย่างเนี่ยมันจะไม่มี ไปหา search Google หาเองหรือว่าอะไรเองเพราะฉะนั้นลงทุนกับตัวเองเนี่ยดีที่สุดนะฮะ ไปหาคอร์สเรียนที่แบบว่า เริ่มต้นจาก 1,000 2,000 เนี่ยสามารถเรียนได้แล้วก็เรียนแบบวิดีโอเนี่ยนะครับแล้วก็เอามาทำเรียนรู้ด้วยทำด้วยนะครับในการทำการตลาดสำคัญมากๆสำคัญมันคือหัวใจนะครับของธุรกิจทุกธุรกิจเลยนะครับ ผมก็จะแบ่งปันนะครับกับกำลังใจนี้นะครับให้ทุกคนได้เรียนรู้ นะในเรื่องของการทำการตลาดว่ากุญแจสำคัญของความสำเร็จเนี้ย นะครับมันสำคัญยิ่งกว่าสินค้าตัวใดๆ ก็คือตัวเรานั่นเองนะครับมันสำคัญยิ่งกว่าใดๆทั้งสิ้น นะฮะก็คือตัวเราขอให้โฟกัสนะครับเป็นตัวเองถ้าเราขึ้นแล้วมันไม่ลงไง นะฮะแต่ถ้าเราทำความลำบากโอ้ยลากมา ฟังนี่ มาทำอย่างนี้มาทำอย่างนั้นนะผมไม่ลากพูดคำเดียวจบ จะมาก็มาจะไม่มาก็แล้วแต่เพราะว่ามันชีวิตของเขา ถ้าเรายัดเขามากเนี่ยเขาจะอ้วกออกมา เราต้องค่อยๆป้อนในสิ่งที่เรารู้ว่าเราเนี่ยหวังดีมากๆนะครับหวังดีที่สุดเลยแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ย มันไม่จูนกัน มันไม่มาคู่กันได้เพราะว่าเขากับเรามันอยู่คนละที่กันและการเรียนรู้นะครับ มันคนละอย่างกันนั่นเองนะครับแล้วก็การโฟกัสของเขาก็ยังไม่ได้โฟกัสถึงความเป็นผู้นำความเชื่อก็ยังไม่มีนะฮะดังนั้น พูดน้อยนะต่อยหนักนั่นเองนะครับพูดน้อยเลยแล้วก็ต่อยเปี้ยงทีเดียวเลยนะครับ นะวันนี้ก็ ใช้เวลาไม่มากนะครับ ผมก็จะมาเล่าเรื่องราวที่ผมทำการตลาดต่างๆนะครับเริ่มต้นนะฮะจากการที่เราใช้ คนที่มีฝีมือนะครับ เราไม่สามารถเก่งได้ทุกอย่างนะครับแล้วเราก็ต้องใช้ผู้ที่มีฝีมือแล้วก็เก่งกว่าเราเนี่ยได้ทำหน้าที่แทนเราให้ได้แล้วเราก็เชื่อว่าเราเนี่ยเป็นผู้นำได้แล้วก็ต้องรับผิดชอบทุกอย่างนะครับหน้าที่ของเราคือต้องรับผิดชอบทุกอย่างเลย ความรู้สึกของคนก็ด้วย นะครับความรู้สึกของคนเราก็ต้องรับผิดชอบแล้วก็ ในเรื่องของเวลาเราก็ต้องรับผิดชอบในเรื่องของสิ่งต่างๆก็ต้องรับผิดชอบแต่ว่า เราก็จะไม่พูดมากเกินไปนะครับธุรกิจนี้คือเราทำแบบสบายมากไม่พูดอะไรเยอะในการเริ่มต้นนะครับผมก็จะบอกกับคนที่รู้สึกว่าเขาเกรงใจก่อนนะครับที่พอมีบารมีแล้วเราก็มาคุยกันนะครับอย่างเช่นเจ้าของบริษัทแสงแก้วนะครับก็เป็น ซัพพลายเออร์ที่มีน้ำใจนะแล้วก็จะมีลูกน้องเยอะแยะมากมายนะครับก็พูดคุยกันแล้วก็ ลงไปนะครับขี่แอลว่ากันไปนะครับไม่เรียนฉันไม่เรียนแต่ฉันมีตังค์ฉันก็เอามาดิครับก็มาทำร่วมกันแล้วก็ นัดเวลาที่จะไปไปนะครับเอา โปรมือถือที่ดีที่สุดอยากให้ใครลดก็แค่นั้นจบนะครับ แล้วก็ค่อยเอาคลิปวิดีโอให้ป้อนให้เรื่อยๆนะครับบางทีเขารู้สึกว่าเขาอยู่สูง แล้วก็เพราะความเกรงใจแล้วก็ ให้เขาได้รู้จักว่าเนี่ยเราก็อยู่เคียงข้างเขานะแล้วเราก็ไม่ได้เป็นผู้รับใช้แต่เขาก็เกรงใจเราเหมือนกันต่างคนต่างเกรงใจพอเขาเห็นเงินว่ามันได้เขาก็เหมือนทำธุรกิจทั่วไปนะครับไม่ต้องไปตีตาว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะต้องเป็นอย่างนี้เป็นล็อกอย่างนี้อย่างนี้มันดูเครียดมันดูอึดอัดนะฮะเราจึงทำธุรกิจกันแบบนี้นะครับวันนี้มีใครมาเดี๋ยวผมก็ ไปบอกไปเล่าให้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นและเราก็ไม่ได้ทำอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับก็ได้สร้างนะครับ ตัวขึ้นมานะฮะในระบบออนไลน์นะครับก็ได้ทำ TikTok เล่นๆนะฮะทำ TikTok เล่นๆตอนนั้นช่วงนั้นก็ ทำ กับ ห้องโค้ชเจินที่ผมไปสอนอยู่นะฮะห้องโค้ชเจินเนี่ยก็จะเป็นห้องเรียนรู้เป็นคลับเรียนรู้ในห้อง4ว่าช่วงระยะเวลา 10 โมงถึง 12 โมงนะครับก็จะมีคนมาเรียนเยอะแยะเลยนะครับแล้วเราก็สอนไปสอนมาอ้าวแล้วก็เลยมารู้เรียนรู้ไปด้วยสอนไปด้วยเรียนรู้ไปด้วยสอนไปด้วยก็มารู้เคล็ดลับว่าการทำการตลาด นะครับ ด้วยช่วงยุคปัจจุบันเนี่ยมันต้องใช้แบบinbound marketing นั่นเองที่ผมบอกนะครับมันเป็นแรงดึงดูดนะครับความสัมพันธ์เราอยากจะคุยกับใครก็ได้เราอยากจะเลือกใครก็ได้ เราอยากจะมีความสัมพันธ์กับใครก็ได้อันนี้คือสิ่งสำคัญมากๆนะครับและหลังจากนั้นนะครับเราก็จัดเซต ในเรื่องระบบนะฮะในเมื่อเขามาช่วง นะครับก็มาช่วงที่ เราเปิดตัวนะครับในเรื่องของแบบอื่นแล้วก็ไม่ได้พูดถึงธุรกิจเป็นหลักนะครับ ตอนนี้ที่เราต้องการคืออะไรครับก็คือรายชื่อที่เราอยากจะพูดคุยด้วยอะไรด้วยแล้วก็อยากจะให้ความสำคัญกับเขาโดยที่เราไม่ต้องไป เดินไปแล้วก็ไปยื่นข้อเสนออะไรเงี้ยนะครับให้เขายื่นข้อเสนอมาเองนะครับนั่นแหละคือการทำการตลาดแบบนั้นนะครับในการเรียนรู้ของ TikTok นะฮะ ก็ TikTok เนี่ยมันจะเป็นการสร้างสัมพันธ์ที่ดีนะครับโดยการที่เปิดตัวโดยที่ไม่มีอะไรกั้นนะอย่างเช่น Facebook เนี่ยเขาก็จะมี เพื่อนอย่างเงี้ยมันจะเหมือนกับว่ามันต้องเป็นเพื่อนก่อนแล้วก็ถูกแชร์ถูกอะไรแต่ TikTok เขาไม่ได้แชร์แบบนั้นนะครับเขาจะแชร์เองนะครับขอให้คอนเทนต์เราดีนะครับ แล้วหลังจากนี้ไปนะครับผมก็มาเฉพาะวันอาทิตย์แล้วก็จะมาแบ่งปันในเรื่องของ กุญแจแบบนี้นะครับดอกสำคัญวันนี้จริงๆเนื้อหาไม่มากนะครับ แค่ว่า1ครับใช้จิตวิทยา 100% อันนี้ ขอให้ทุกคนนะฮะเจอแหล่งเรียนรู้ที่ไหนให้ไปเรียนรู้ในเรื่องนี้ก่อนนะครับสุดยอดการทำการตลาดที่ดีมากๆนะครับ คือเคล็ดลับเงินล้านเลยนะครับตรงนี้แล้วก็มาสรุปในเรื่องของ ตัว ความสำเร็จเนี่ยนะครับเราต้องเชื่อนะครับเราต้องเชื่อว่าเราเนี่ยเป็นผู้นำจริงแล้วก็มันเป็นจริงนะครับแล้วก็มีความรับผิดชอบนะครับการพัฒนาตัวเองนะครับ มันจะรู้ จากความเปลี่ยนแปลงของตัวเองมากๆเลยนะครับมันจะดูจากพฤติกรรมนะครับมันจะเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจนเลยเราจะรู้ตัวเอง นะครับในพฤติกรรมแล้วก็ต้องมีทัศนคติที่ดีด้วยนะครับ มีทัศนคติที่ดีแล้วก็ผมจะบอกว่าในช่วงที่เขาเนี่ยประกาศ ว่าให้ไปขายสินค้าหรือว่าประกาศให้ออกมาแสดงออกเนี่ยขอให้ทุกคนนะฮะรีบออกมาเพราะว่ามันจะสร้างตัวเองให้ขึ้นมาในภาพความทรงจำของทุกคน เอาง่ายๆดูหมอปลา เอาง่ายๆนะครับดูหมอปลานะครับหมอปลาเนี่ยเขาเป็น มนต์ขลังหรือวิชาอะไรเงี้ยเขาก็จะออกมาแสดงตัวอยู่บ่อยๆบางทีเนี่ย วันนั้นที่ผมดูไลฟ์สดของอาจารย์ พระมหาสมปองนะฮะ คนดู 200,000 คนปุ๊บหมอปลาโทรมาเลยนะครับแค่นี้เองการสร้างตัวตนหรือว่าการออกงานหรือว่าออกให้คนสังคมได้รู้เนี่ยนะครับหลังจากนั้นแหละเราจะรู้วิธีการทำธุรกิจทันทีว่าทำยังไงแต่จุดเริ่มต้นตรงนี้นะครับต้องสร้างความสัมพันธ์ให้กับตัวเอง นั่นเองนะครับ เป็นการตลาดที่ดีที่สุดในยุคนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ในการขายนะครับอันนี้ผมสรุปแล้วนะในการขายเนี่ย เราก็ดูสิว่าเรา มีคนมายัดให้เนี่ยเราอยากจะได้ไหม เอาเป็นว่าของดีที่สุดแล้วกันในโลกนี้ นะฮะ อาจจะเป็นถ้วยทองคำที่เป็นทองคำแท้ก็ได้แต่ว่าขายในราคาที่ ไม่แพงมากด้วยแต่ว่านำไปเสนอขายเนี่ย บางทีถ้าเราไม่รู้ว่าทองคำเนี่ย เรายังไม่อยากได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นลองเปรียบตัวเองดูนะครับย้อนกลับมานะครับมันก็จะเป็นกลายเป็นการที่เราไปยุเขาแล้วก็ไปกดดันนะครับในส่วนนั้นให้เขามีความอึดอัดใจ นะครับในการขายที่ดีก็คือการที่เราไม่เสนอ แต่เราบอก
ตำรวจก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นใด ส่วนผู้ต้องสงสัยอยู่ระหว่างการไล่เช็ควงจรปิดเพิ่มเติม ทรัพย์สินสิ่งของที่หายไปมีแค่โทรศัพท์ของผู้ตายเท่านั้นความคืบหน้าได้ฟังจากตำรวจ
ออกไปแล้วครับ
ก็
ที่
ขณะนี้นะ
พินิจชนิน
ก็ยังไม่ได้
ครับ
นะครับ
ไอ้พวก
เรื่องของสาเหตุการตาย ที่ชัดเจนนะครับว่าผู้ตายเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรนะครับเรายังไม่ได้รับแพทย์ครับ
ถ้า
ข้อมูลจากการ
นะครับ
สันนิษฐานทุกประเด็นครับ ให้
เปิดนะ